สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรษาเกตแก้ว
ค่ะดิฉันนางสาวนภัสกรติ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบสาม จังหวัดสมุทรสาคร วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว โครงงานของพวกเราคือถังคัดแยกขยะอัจฉริยะค่ะ ค่ะที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันที่มีการเกิดสภาวะโลกร้อน ส่วนหนึ่งเกิดจากความการทิ้งขยะของผู้คนที่ไม่มีการคัดแยกขยะให้เป็นประเภทก่อนทิ้ง ซึ่งส่วนหนึ่งอาจเกิดจากความไม่รู้ในการคัดแยกขยะให้เป็นประเภท ดังนั้นเราจึงประดิษฐ์ถังคัดแยกขยะอัจฉริยะขึ้นมา ที่จะช่วยในการคัดแยกขยะ และปลูกจิตสำนึกในการคัดแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างถังคัดแยกขยะโดยอัตโนมัติ สอง ประเมินประสิทธิภาพในการทำงานของถังคัดแยกขยะโดยอัจฉริยะค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้นะคะ ได้ถังคัดแยกขยะอัจฉริยะมาใช้ในโรงเรียน สอง นักเรียนรู้จักและเกิดจิตสำนึกในการคัดแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกล้องเว็บแคม เซอร์โวมอเตอร์ ถังขยะ บอร์ดทดลอง บอร์ด Arduino สายไฟ jumper ค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลขั้นตอนและวิธีการจัดทำถังคัดแยกขยะอัจฉริยะ สอง ออกแบบอุปกรณ์ควบคุมถังคัดแยกขยะอัจฉริยะ สาม เขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของถังคัดแยกขยะอัจฉริยะ สี่ ต่อวงจรไฟฟ้าและทดลองใช้โปรแกรมควบคุมการทำงานของถังขยะ ห้า สร้างและประกอบอุปกรณ์ถังคัดแยกขยะอัจฉริยะ หก ทดลองใช้ถังคัดแยกขยะอัจฉริยะและบันทึกผลการทดลอง ค่ะ ผลการสร้างและการออกแบบถังคัดแยกขยะอัจฉริยะ การศึกษาและเก็บข้อมูลถังคัดแยกขยะอัจฉริยะ เมื่อวัตถุกระดาษสีขาว ขวดพลาสติก อลูมิเนียม และเปลือกกล้วยเข้าใกล้กล้องเว็บแคม ถังขยะจะเปิดฝาตามลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ โดยอัตโนมัติค่ะ
สรุปผลการดำเนินการนะคะ จากการศึกษาและการทดลองพบว่าถังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถังที่หนึ่ง รับขยะขวดพลาสติกคือขยะรีไซเคิล ถังที่สอง รับขยะประเภทกระดาษคือขยะทั่วไป ถังที่สาม รับขยะประเภทอลูมิเนียมคือขยะอันตราย ถังที่สี่ รับขยะประเภทเปลือกกล้วยคือขยะเปียก ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขในชุดคำสั่ง และความพึงพอใจของผู้ใช้งานอภิปรายและผลการดำเนินการนะคะ ถังคัดแยกขยะอัจฉริยะใช้งานง่าย ช่วยให้การทิ้งขยะของนักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียน มีการทิ้งขยะโดยการคัดแยกสามารถนำสู่ขั้นตอนของการ ทำรายได้ถูกวิธีและตามประเภทขยะค่ะ
ค่ะรวมไปถึงขยะรีไซเคิลที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ และสามารถสร้างรายได้ให้กับนักเรียน ครูและบุคลากร ซึ่งเมื่อการทิ้งขยะเป็นเรื่องง่าย และสามารถสร้างรายได้ ถือการเป็นคำเชิญชวน ให้ทุกคนคัดแยกขยะให้ถูกถัง และถูกวิธีค่ะ